ถัดจากโซนไม้ใหญ่นะฮะตรงนี้จะถือว่าเป็นจุดสนใจหลักนะครับของสวนนะครับ ถัดมาทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีบอนไซ เป็นจุดสนใจรองอีกมีเนินขึ้นไปสู่สวนทางด้านบนจะทำให้สวนดู สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานีมือใหม่ป้ายแดง ในเรื่อง การใช้บอนไซในการจัดสวนนะครับ ซึ่ง ผมได้มา ที่บ้านของคุณประสิทธิ์นะครับแล้วก็เห็นสวนบอนไซใช้ในงานจัดสวนซึ่งเป็นแนวความคิดที่ใช้ได้กับชีวิตจริงนะครับในสถานที่จริงนะครับในพื้นที่ที่มีพื้นที่มากน้อยใช้บอนไซในการจัดสวนได้หมดนะครับเป็นองค์ประกอบหลัก ในการจัดสวนเลยนะครับซึ่งแนวความคิดอันนี้นะฮะตัวท่านเจ้าของบ้านเองหรือตัวคุณประสิทธิ์เองเนี่ยจะนิยมชมชอบบอนไซเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ใช้บอนไซเป็นองค์ประกอบในการจัดสวนด้วยนะครับซึ่งสวนที่นี่จะร่มรื่นนะครับแล้วมีสวนบอนไซอยู่สองส่วนนะครับส่วนอื่นที่เป็นสวนจะเน้นเป็นสวนที่ดูเป็นแนวธรรมชาติกลมกลืนกับพื้นที่ที่บ้านนะครับส่วนสวนจะเป็นอย่างไรนั้นเราลองมาเจาะรายละเอียดดูนะครับ แนวความคิดในการจัดสวนที่นี่นะครับจะเน้นความโล่งโปร่งสบายแต่ในความโปร่งสบายนั้น จะมีความร่มรื่นอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีจุดน่าสนใจอยู่หลายจุดนะฮะซึ่ง สวนดูโปร่งตาก็จริงนะครับแต่มีสีสันนะครับด้วย เซรามิกนะฮะที่มีสีและมีดอกไม้ที่เป็นสีนะครับจะทำให้ ไม่เป็นความเขียวอย่างเดียวนะฮะมีไม้ด่าง เป็นจุดดึงสายตาในบางจุดนะครับซึ่งทำให้สวนนี้ดู แล้วมีสิ่งที่น่ามองหลายจุดนะครับ แล้วผมอาจจะสะดุดตาอยู่จุดหนึ่งก็คือ จุดที่ใช้บอนไซในการจัดสวนนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับ ต้นนี้นะครับจะเป็นต้น หนามพรมนะครับ หนามพรมเป็นทรงตกกระถางคลาสสิกมากนะครับต้นนี้ ซากดูคลาสสิกมาก อยู่ในกระถางจีน นะครับแล้วก็เป็นไม้ ทรงธรรมชาตินะครับอันนี้ได้จากธรรมชาติเท่านั้น ส่วนแท่นวางที่นี่จะเป็นหินทั้งหมดนะครับ เป็นหินแล้วตัดหัวเรียบนะฮะ โดยไว้สำหรับวางบอนไซโดยเฉพาะ ส่วนต่อมาอันนี้จะเป็นสวนถาดนะครับ สวนถาดอันนี้เป็นสวนถาดที่ เป็นจัดมาจาก ไต้หวันนะครับ ตัวถาดเองเป็นถาดหินอ่อนนะครับ แล้วมีตุ๊กตา น่ารักดีนะครับ เป็น ชาวฮกเกี้ยนนะฮะ แล้วก็ ถูก จำลองคล้ายธรรมชาตินะครับ โดยจะมีทั้งมอสแล้ว วัชพืชเล็กๆนะฮะ ดูดูกลมกลืนดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ สวนที่นี่นะครับ จะมี ใช้หิน หรือกรวดหยาบนะครับ กรวดแม่น้ำ เป็นจุดดึงสายตานะฮะโรยไว้บริเวณหน้าสวนบอนไซนะครับ มีไม้ดอกสร้างสีสันจะทำให้สวนนี้ไม่ดูเขียวอย่างเดียวนะครับ มีลูกเล่นด้วยการวางหินและ ปลูกต้น หนวดปลาดุกแคะนะครับ แซมตามหินนะครับ จะคล้ายๆกับ เลียนแบบสวนจาก ของญี่ปุ่นมาในบางส่วนนะครับ ระบบการให้น้ำที่นี่นะครับ จะเป็นใช้สปริงเกอร์ ตั้งเวลาเอานะครับ เป็นมินิสปริงเกอร์ปักที่ กระถางเลยนะครับ แยกออกมาซึ่งจะทำให้การดูแลหรือการรดน้ำเนี่ย น้อยลงนะฮะเป็นภาระกับเจ้าของบ้านน้อยลง ต้นต่อมาเป็นต้นมะขามเกาะหิน อายุหลายปีนะครับ ในมุมหนึ่งตรงนี้เป็นสวนที่อยู่มุมบริเวณหน้าบ้านนะครับ นะตรงนี้เป็นเป็นห้องทำงานของ ท่านเจ้าของบ้านนะครับ คือทำงานไปแล้วก็มองออกมาเห็น สวนที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ส่วนเชื่อมต่อจากสวนหน้าบ้านนะครับ ที่จะเชื่อมต่อบริเวณบ้านและไปหลังบ้านนะครับ ตรงมุมบ้านนี้จะสะดุดตาด้วยต้นจันผานะครับ ต้นนี้ฟอร์มสวยมากนะครับ เป็นไม้ ใหญ่เลยนะฮะแต่ดูโปร่งและสบายตาเป็นไม้ฟอร์มนะครับ เจ้าของบ้านท่านนี้ชอบไม้ฟอร์มนะฮะจะดู มีไม้มีลีลานะครับ แล้วก็ ส่วนที่เชื่อมนะครับ ก็จะมี ไม้กระถางนะฮะ ไม้กระถาง ไม้กระถางที่เชื่อมบริเวณสวนหน้าบ้านนะครับ แล้วตรงนี้เป็นบริเวณน่าจะเป็นจุด รับประทานอาหารหรือจุดสังสรรค์นะครับ ก็มีสวนสับปะรดสี นะฮะสวนสับปะรดสีรองรับมีสีสันอีกนะครับ หลังจากเดินมานะฮะส่วนเชื่อมต่อก็จะเห็นสวนบอนไซพอดีเลยนะครับโซนนี้จะมีบอนไซอยู่หลายต้นเลย จะมีต้นเมนนะครับมีสังเกตว่าต้นไม้ที่นี่จะมี หลากหลายรูปทรงนะครับแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์นะฮะรูปทรงจะไม่ซ้ำกันแล้วก็สายพันธุ์จะไม่ซ้ำกันนะครับไม่ค่อยซ้ำกัน มีต้นไม้ต้นเมนมีไซส์ เล็กใหญ่นะครับ ซึ่ง เหมือนทางโซนหน้าบ้านเช่นกันนะครับระบบการให้น้ำ จะใช้ในมินิสปริงเกอร์ตั้งเวลาเอานะครับ ส่วนแท่นวางของ บอนไซที่นี่ทุกต้นนะครับจะวางบนแท่นหิน ซึ่งถูกตัดเรียบ เป็นความตั้งใจนะครับที่จะมาเป็นแท่นวางบอนไซโดยเฉพาะนะครับ แท่นวางตัวนี้จะมีข้อดีคือ ไม่ผุนะครับไม่ผุพังนะครับไม่เหมือนพวกแท่นไม้นะครับเพราะฉะนั้นสบายใจไม่มีปลวกแน่นอนนะครับส่วนบอนไซที่นี่จะเป็นบอนไซที่ เน้นไม้ที่มีฟอร์ม เห็นฟอร์มอย่างชัดเจนนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นเพมหน้าเกาะหิน ลีลาสวยงามนะครับหินก้อนนี้เป็นหิน ทะเลนะครับเกาะสวยมากรากสวยงามนะครับ ต้นนี้เป็นต้นม่วงเจริญนะครับซึ่งเป็นต้นที่โปรดปรานของ ที่นี่เลยนะครับเพราะว่า ในบางช่วงจะมีดอกติดดอกสีม่วงและส่งกลิ่นหอมนะครับสวนนี้ก็จะได้สัมผัสได้ทั้ง รูปที่สวยงามแล้วเมื่อออกดอกก็จะมีดอกมีสีสันนะครับดอกมีสีสันและดอกมีกลิ่นหอมด้วยก็จะได้ อรรถรสในการชมสวนไปด้วยนะครับ เป็นต้นม่วงเจริญที่มีขนาดลำต้น ใหญ่พอสมควรนะครับกระถางใบนี้ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ม่วงเจริญเป็นไม้เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็เหมาะที่จะเป็นไม้ที่ควรมีติดอยู่ในสวนนะครับเพราะมีดอกและมีกลิ่นหอมนะครับเลี้ยงง่าย ไม่ค่อยมีโรคแมลงนะครับ ต้นต่อมาเป็นต้นสนใบพายนะครับเป็นไม้ฟอร์มเช่นกันนะครับ มี ข้อดีคือใบอ่อนเนี่ยจะมีสีเขียวอ่อนตัวนี้ใบพายใบยาวนะครับ มีสีเขียวอ่อนตัดกับสีเขียวเข้มนะครับแล้วถ้าสังเกตนะครับ ท่านเจ้าของบ้านเจตนาเลยจะทำ background เป็นสีส้มนะครับให้ตัดกับ สีเขียวนะครับ background อันนี้จะทำให้ต้นไม้ดูเด่นขึ้นแล้วสีส้มอันนี้ก็จะเป็นส้มสีอิฐนะฮะไม่ได้ส้ม ดูเข้มเกินไปนะครับดูสี คลาสสิกดีนะฮะเวลามองมาจากไกลๆเนี่ยจะมองเห็นต้นไม้อย่างชัดเจนนะครับมีฉากหลังรับต้นต่อมาเป็นต้น เชอรี่สเปนครับต้นนี้จะเป็นต้นใหญ่ด้วยนะครับต้นใหญ่แล้วก็ ข้อดีของต้นเชอรี่สเปนคือจะติดลูกง่ายนะครับมีลูกเริ่มติดติดดอกก่อนนะฮะดอกแล้วก็ติดลูก แล้วก็ลูกจะมีสีแดงรับประทานได้นะครับต้นนี้ก็เริ่มติดติดดอกติดลูกบางส่วนแล้วนะครับอันนี้จะเห็นลูกบางส่วนแล้วนะครับ นะฮะ เมื่อลูกสีแดงจะน่ารักมากนะครับก่อนติดลูกเขาจะติดดอกสีม่วงๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นต้น ที่อยู่ตรงกลางบ้านพอดีนะครับเป็นต้นที่ใหญ่มากนะครับอันนี้ อายุน่าจะหลายสิบปีนะครับ เป็นไม้ที่ขุดจากธรรมชาติแล้วนำมาสร้างเป็นบอนไซนะครับ ต้นต่อมาเป็นต้นสนใบพายนะครับสนใบพายตัวนี้หรือบางท่านเรียกว่าสนอรหันต์นะครับ สนใบพายตัวนี้จะเป็นตัวใบสั้นด้วยนะครับเป็นตัวที่ ใบกระชับพุ่มแน่นนะฮะแล้วก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย แต่ตัวนี้จะโตค่อนข้างช้านะครับแล้วก็จะให้สีสันใบอ่อนที่แตกมาใหม่เนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนน่ารักมากนะครับ เป็นไม้ที่เหมาะแก่การทำบอนไซหรือทำเป็นไม้ประดับ ประดับสวนนะครับ รูปทรงสวยงามนะฮะมีเป็นไม้ฟอร์มลีลานะครับ ต้นต่อมาเป็นต้นหมากเมเปิ้ลนะครับ เกาะหิน เกาะหินแบบเท่ๆนะครับแล้วทิ้งกิ่งออกมานะครับ หมากเมเปิ้ลก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้ที่มีใบ เมื่อเราเลี้ยงไปแล้วตัดแต่งบ่อยๆนะฮะใบจะเล็กนะครับแล้วก็มีใบที่เขียว เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ เลี้ยงไปนานๆตัดบ่อยๆใบจะเล็กลงนะครับเป็น ตัวหมากเมเปิ้ลนี่ เป็นไม้ที่ เราเริ่มมาทำบอนไซกันนะครับ ศัตรูพืชก็น้อยมากนะครับแทบไม่มีเลย นะฮะ ส่วนการวางหินก็จะมีการลดหลั่นลงมานะฮะมีสูงกลางต่ำลดหลั่นลงมานะครับ ต้นต่อมาเป็นต้นตะโกหนูนะครับอยู่ในช่วงผลัดใบพอดีนะฮะอันนี้เป็นใบแก่นะครับตะโกหนูก็จะทั่วมีช่วงที่เขาผลัดใบทิ้งใบลงไปนะครับแล้วก็จะแตกใบใหม่ออกมานะฮะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่น่ารักมากนะครับเป็นต้นที่เล็กลงมานะฮะจะสังเกตว่าบอนไซที่นี่จะมีขนาดที่คละกันไปนะครับ ซึ่งจะทำให้การดูเนี่ยมีมิติการดูแล้วก็ หลากหลายรูปทรงหลากหลายไซส์นะฮะจะต้นไม้ก็วางสูงต่ำกันไปตามความเหมาะสมนะครับ ต้นต่อไปเป็นต้นเพมหน้าด่างนะครับ ซึ่งเป็นต้นเพมหน้าไต้หวัน แล้วก็เสียบต้นใบด่างนะครับ ก็จะเห็นการกลายพันธุ์ของ เพมหน้านะฮะที่กลายพันธุ์เป็นใบด่างนะครับ เกาะหินสวยงามด้วยนะครับลำต้นเอี้ยวสวยงามมากนะครับต้นนี้ หลังจาก มีต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับก็จะมีต้น ต้นเล็กนะครับต้นนี้เป็นต้นซัมนุยไม้เวียดนามนะครับเป็นทรงตกกระถางเท่มากนะครับ เป็นซัมนุยซึ่งเลี้ยงได้ในเมืองไทยยังไม่มีชื่อไทยนะครับ แล้ว มีต้น ลิ้นมังกรนะครับลิ้นมังกรแล้วก็ต้นเบญจมาศเงินเป็นต้นที่ ทำให้ต้นไม้ให้สวนนี้ดูไม่น่าเบื่อนะครับมี เล็กๆดึงดูดสายตาช่วยด้วยนะครับ ถัดจากโซนไม้ใหญ่นะฮะตรงนี้จะถือว่าเป็นจุดสนใจหลักนะครับของสวนนะครับ ถัดมาทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีบอนไซ เป็นจุดสนใจรองอีก นะครับ ก็จะเป็นต้น ม่วงเจริญตัวนี้เป็นตัวใบเล็กนะครับเป็นตัวใบใบแคระเลยนะครับ อยู่ในกระถางจีนนะครับซึ่งกระถาง จะมีสีสันและ ม่วงเจริญเมื่อมีดอกสีม่วงนะฮะก็จะตัดกับ กระถางที่เป็นดอกสีเหลือง กระถางที่มีสีเหลืองนะครับก็จะทำให้ดอกกับ กระถางตัดกันนะฮะสีสีสันตัดกันวางอยู่บนแท่นหินเช่นกันนะครับ ด้านหลังของ ม่วงเจริญก็จะเป็นต้น มะสังนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มะสังที่เราสร้างกันจบๆในท้องตลาดนี้หายากนะครับไม่ค่อยมีนะฮะ ต้นนี้ เป็นไม้เก่ามากเลยนะครับเก่าแก่มากอยู่ในกระถางจีนกระถางจีนใบนี้ก็เก่าเช่นกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มะสังจบๆไม่ค่อยเห็นนะครับ เรา จะเห็นเป็นโครงสร้างที่เป็นไม้รุ่นๆใหม่ๆกันนะครับแต่ยังไม่ค่อยเจอไม้จบๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สวน ที่ทางด้าน ซ้ายมือนะฮะทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นกลุ่มบอนไซเล็กๆนะครับมี แยกด้วยทางเดิน ส่วนทางด้านขวาของสวนนะครับก็จะมีต้น ชวนชมรากสวยมากนะครับต้นนี้เป็นชวนชมราชินีพันดอก ดอกสีชมพู นะครับวางอยู่บนแท่นหินเช่นกันนะครับส่วนทางด้านพื้นนะฮะก็จะปลูกต้น บัวสวรรค์อันนี้จะมีดอกสีชมพูเมื่อออกดอกจะออกพร้อมๆกันนะฮะก็สวยงามนะครับทำให้สวนนี้มีสีสันนะครับ ส่วนพื้นของสวนจะเป็นพื้นหิน แล้วก็กรวดแม่น้ำนะครับเรียงเป็นทางเดินนะครับ มีเนินขึ้นไปสู่สวนทางด้านบนจะทำให้สวนดู มีมิตินะครับแล้วก็ ตัว กรวดตัวหินเองจะจะคล้ายๆสวนของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีหิน หินแกรนิตหรือหินไข่นกกระทานะครับทำเป็นขอบ ยกระดับของ สวนขึ้นไปนะฮะทำให้สวนดูไม่น่าเบื่อนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับของการใช้บอนไซในการจัดสวนนะครับซึ่ง แตกต่างออกไปจากการวางเป็นแท่นแล้วเรียง ให้เรียบร้อยนะครับก็จะใช้ สวนให้ดูกลมกลืนกับธรรมชาติโดยใช้ หิน ใช้กรวดเป็นองค์ประกอบในการจัดสวนและใช้บอนไซเป็นตัวหลัก ในการโชว์ผลงานนะครับซึ่งสวนนี้แนวความคิดนี้มาจากท่านเจ้าของบ้านที่ชื่นชอบบอนไซเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อยากได้บอนไซ ให้มาอยู่ในสวนแต่ให้มีความพิเศษ มากกว่าการจัดวางเรียงนะครับเพราะฉะนั้นการทำสวนบอนไซก็ เป็นแนวความคิดหนึ่งนะครับซึ่งอิสระในความคิดนะครับที่เราจะจัดอย่างไรก็ได้ ในวันนี้ก็ได้แนะนำ การจัดในรูปแบบหนึ่งมาให้ เพื่อนๆสมาชิกได้ลองนำไปใช้ดูนะครับในการใช้บอนไซในงานจัดสวนนะครับท้ายคลิปครับบอนไซนอกจากเป็นศิลปะการปลูกต้นไม้แล้วยังสามารถนำมาประยุกต์เป็นศิลปะในการจัดสวนโดยนำมาประยุกต์ให้เข้ากับการใช้ชีวิตในความชอบของแต่ละบุคคลนะครับซึ่งท่านเจ้าของบ้านนิยมชมชอบการปลูกต้นไม้ ในหลายๆชนิดแต่ต้องการสวนบอนไซด้วยจึงนำสิ่งต่างๆมาประยุกต์ให้เข้ากับ ความชอบส่วนตัวได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้ แนวความคิดต่างๆนะครับเรา ชอบแบบไหนทำแบบไหนให้มันเข้ากับชีวิตเราตามความเหมาะสมของชีวิตเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับต้องขอขอบคุณคุณประสิทธิ์ปิยรัตนโยธินนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ และให้ความสะดวกในการถ่ายทำและขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ